โอ๊ย
โอ้
ตัวนั้นน่ะแตก
หมอหมอ หมออยู่ขวานะจิมมี่ ปะทำทำวะ ทำวะ เมื่อกี้มันเกิดอะไร
ซ้าย
โอ
โอ๊ย้ อือหือนี่สินี่สินี่สิแรงดันของปืนแรงขับของปืน
เอ้ย
สวย
กดรอ
นี่ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
โอ๊ย
ไม่จริงที่โดนไป
เฮ้ยมันมันฆ่าจิมมี่ว่ะ
เป็นไงล่ะ ลาล้มลาล้ม
ต่อเข้าห้องเข้าห้อง
เข้าห้องเข้าห้อง
อุ้ยเฮียแม่งได้ยังโอ้เห็นกูอีก
เห็นหัว เห็นหัวเห็นหัว
เห็นหัวเลยโอ้โห โอ้ยแม่งเห็นจะเห็น นี่
อุ้ย อุ้ยตันมาหมดนะตอนนี้
หมดหมดทุกอัน
โอ้ย
มาเยอะเหลือเกิน
ท่านี้
ทะเลตาย
อามาอยู่ไหน
ล่าง
จะหามุมยิงได้เปล่าวะ อามาเดินมาตรงนี้หน่อย โอเค
อยู่แถวนี้แหละ
ล้ออีกแล้ว
ยีแอดว่าไม่โดนไม่ตาย
เสียงล้อเสียงล้อในห้อง อุ้ยธรรมะโดนปีชอง
โซเฟีย เออทวิตเที่ย
เตรียมละเตรียมละมันมาทางนี้ละ
มาสิวะ เอ้ยมีการบัฟ
อี
เอ้ย
นี่ล้างแค้นให้ทามา
เอ้ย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 หลังแขน อืมอย่างนี้ โดนแล้วลาก่อย
ขายืดอะยาน่ามา อยู่ซ้ายเซมนี่นะ ยาน่าอยู่ซ้าย อุ้ย
น่า what the fuck
ธรรมะ โอกาสเรามาแล้ว
เอาเลยยันเก้
โอกาสเรามาแล้วระเบิดตายทีสามตัว
อะไรวะ ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่อยากรู้ว่าไง
ชาร์จมันมันน่าจะชาร์จนานแบบพี่ต่อสมัยก่อน
แล้วก็ตู้มเนี่ยสามคนนะ
เออ ตัวมันด้วยกับเพื่อนอีกสอง
โอ้โห ตอนแรกนี่กำลังรู้สึกแบบไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ได้
เออขอโทษ
ตุ้มตายสาม what the fuck